ใบงานที่ 6 นะคะ การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยวิธีแยกตัวประกอบนะคะ อันนี้จริงๆเราก็ให้ใช้วิธีแยกตัวประกอบเนาะ เราก็มาเราลองมาแยกดูนะคะ ฟึบ 3z กำลัง2บวก 10z บวก3เท่ากับ0นะคะ แยกตัวหน้าก่อน 3z กำลัง2ก็ต้องแยกเป็น 3 มาจาก 3 คูณกับ1เนาะ อันนี้เป็น 3 ตรงนี้เป็นเลข1 แต่ว่าเลข1ตัวหลังเนี่ยเราจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้เนาะ แล้วก็เอา z ไปเกาะ 3z คูณกับ 1z ก็จะได้ 3z ยกกำลัง2นะคะ ต่อไปเรามาแยกตัวท้าย ตัวท้ายเป็นบวก3 แสดงว่า3เนี่ยเกิดจาก1คูณกับ3นะคะ ทีนี้ครูก็มาดูว่าเฮ้ยมันบวกกันแล้วมันต้องได้ไกลคูณไกลบวกไกลคูณไกลมันจะต้องได้ออกมาเป็น 10z เพราะฉะนั้นครูเอา3ไว้นี่ เพราะว่าเดี๋ยวไกลคูณไกลครูจะได้ 9z นะคะ แล้วก็1ครูเอาไว้นี่ เพราะว่า1คูณกับ z จะได้ 1z เป็นบวกหมดเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้คูณกันแล้วได้บวกเครื่องหมายเหมือน ตรงกลางเป็นบวกก็แสดงเป็นบวกหมดเช็คไกลคูณไกลคือ 3 3 9z 1z ได้ 1z นะคะ เป็นบวก แล้วก็บวกกันได้ 10z ได้เท่ากับตัวตรงกลางพอดีเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ได้นะคะ พอใช้ได้ปุ๊บเราก็ไปต่อได้เลย พอดีที่มันน้อยนะคะ ครูก็จะ เอาออกเนาะ ไอ้ที่เราทดไว้เช็คไว้ว่ามันได้หรือเปล่านะคะ จะได้ว่า 3z บวก 1 เท่ากับ 0 หรือ z บวก 3 เท่ากับ 0 นะคะ ก็เป็น 3z เท่ากับ0บวก1กลายเป็นลบ1 z เท่ากับ 0 แล้วก็บวก 3 กลายเป็นลบ3 z เท่ากับลบ1 แล้วก็เอา3 ที่มันคูณอยู่ข้างหน้าไปหารเนาะ ก็จะได้เป็นลบ1ส่วน3 z เท่ากับลบ3นะคะ โอเค ข้อ 1 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไปต่อข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 เป็น 2x กำลัง2ลบ 5x ลบ3เท่ากับ0กำลังสูงสุดคือกำลัง2ก็จะมีสูงสุด2วงเล็บนะคะ ถ้าเป็นสูงสุด x ยกกำลัง3ก็จะมีสูงสุด3วงเล็บเนาะ 2x กำลัง2ก็แยกเป็น 2x 1วงเล็บกับ 1x อีก1วงเล็บนะคะ 1x เขียนแค่ x เฉยๆเนาะ ทีนี้คูณกันตัวหลังเนี่ยได้3ก็จะมีคู่เดียวคือ1กับ3แต่ว่าคูณออกมาแล้วติดลบนะคะ แสดงว่าเครื่องหมายต่าง อันนี้เป็นลบ5แสดงว่าคู่ไหนที่คูณกันแล้วเลขมันเยอะเนี่ยมันน่าจะติดลบ เพราะฉะนั้นครูเอา3ไว้นี่คูณกันแล้วมันจะได้6 6น่าจะติดลบนะคะ แล้วก็เอา1ไว้นี่1ต้องเป็นบวก เช็คนะคะ ไกลคูณไกลคือลบ 6x ใกล้คูณใกล้คือบวก 1x เครื่องหมายต่างกันจับหักล้างกันได้ 5x เครื่องหมายตามเลข6ก็คือลบเป๊ะเลยนะคะ ได้เท่ากับตัวตรงกลางพอดีเนาะ ตัวตรงกลางคือลบ 5x นะคะ พอเราใช้ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะได้ว่า 2x ลบ1เท่ากับ0หรือ x ลบ3เท่ากับ0นะคะ ก็จะได้เป็น 2x เท่ากับ0ลบ1ย้ายไปเป็นบวก1อันนี้ x ลบ3ทำไมมันหายไป x ลบ3ย้ายไปฝั่งนู้นก็กลายเป็น0บวก3นะคะ อันนี้ก็เป็น x เท่ากับ0บวก1ได้1 2คูณอยู่ย้ายมาหาร x เท่ากับ0บวก3ได้3นะคะ ก็ x เป็นได้2ค่า คือ1ส่วน2ก็ได้หรือว่า3ก็ได้ ต่อไปข้อ5นะคะ 6y กำลัง2บวก 5y ลบ4เท่ากับ0 6นี่ก็แยกได้เป็น6กับ1คู่1หรือไม่ก็3กับ2คู่1อันนี้ลองก่อนนะลูกอย่าเพิ่งเขียนนะเดี๋ยวเพื่อผิดนะ6ครูลองแยกเป็น 3y กับ 2y ดูก่อน แล้วก็คูณกันแล้วมันจะได้4 4ก็มี2คู่เหมือนกันอีกโอ้โห2 2หรือไม่ก็4 1ถ้าเป็น4กับ1ลองดูก่อนนะคะ คูณกันแล้วติดลบแต่บวกกันแล้วออกมาเป็นบวกแสดงว่าคู่ไหนที่คูณกันแล้วเลขเยอะมันจะออกมาเป็นบวกคู่อันนี้น่าจะบวกอันนี้น่าจะลบลองดูลบ 3y อันนี้บวก 8y ใกล้คูณใกล้คือบวก 8y ออกมาเป็นบวก 5y ได้นะคะโอเคมันจะมีแค่แบบเดียวนะลูกที่มันใช้ได้ถ้าเรายังไม่เจอเราก็ลบแล้วก็เขียนใหม่นะคะ แรกๆที่ทำเราจะยังงงอยู่เรายังจะเฮ้ยทำไมอันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยต้องทำใหม่อีกแล้วอะไรเงี้ยคือก่อนที่ครูจะทำแล้วมันได้เลยก็ต้องผ่านการลองผิดลองถูกมาเหมือนกันนะลูก มันก็จะถ้าทำบ่อยๆมันจะคล่องไปเองมันจะเห็นแนวไปเองนะคะ 2y เท่ากับ0ย้ายลบ1ไปเป็นบวก1นะคะ ก็จะเป็น 3y เท่ากับ0ลบ4ได้ลบ4 2y เท่ากับ1เพราะฉะนั้น y เท่ากับลบ4ส่วน3 y เท่ากับ1ส่วน2นะคะ โอเคอันนี้คือข้อ5นะ ต่อไปข้อ7 2u กำลัง2ก็2วงเล็บนะคะรอเลยเท่ากับ0 2u กำลัง2ก็เป็น 2u กับ 1u 1u เขียนแค่ u อย่างเดียวพอนะคะ ต่อไป18คูณกันตัวหลังได้ลบ18ก็ต้องเป็นบวกตัวลบตัว18จะมี2ตัวคือ6กับ3แล้วก็9กับ2อ๋อมี18กับ1ด้วยมี3ตัวนะคะ3คู่ คูณกันแล้วติดลบ บวกกันแล้วก็ยังติดลบอยู่แสดงว่าคู่ไหนที่คูณแล้วเลขมันเยอะมันจะติดลบเนาะ ลอง6กับ3ดู ไกลคูณไกลคือเลขเยอะอันนี้ใกล้คูณใกล้ ลบ 12u 6 2 12บวก 3u เครื่องหมายต่างได้ 9u เครื่องหมายตามลบ12เป๊ะได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำต่อได้เลย จะได้ว่า 2u บวก3เท่ากับ0หรือ u ลบ6เท่ากับ0ก็จะได้เป็น 2u เท่ากับ0บวก3ย้ายมาเป็นลบ3 u เท่ากับ0ลบ6ย้ายมาเป็นบวก6เพราะฉะนั้น u เดียวมีค่าเท่ากับลบ3ลบ3คือได้มาจากก้อนนี้นะคะแล้วก็ย้าย2มาหาร0บวก6ได้6ก็จะได้คำตอบและข้อนี้นะคะ ต่อไปข้อ9ข้อ9มันมีอีกฝั่งหนึ่งค่ะฝั่งขวาเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็น0เราก็ย้ายมันมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ บวก5ย้ายมาเป็นลบ5ให้มันเท่ากับ0เนาะแล้วก็ให้เหลือฝั่งขวาเนี่ยเป็น0อย่างเดียว วงเล็บมา2วงเล็บนะคะเท่ากับ0 3n กำลัง2ก็เป็น 3n กับ 1n ก็เขียนแค่ n เฉยๆ5คูณกันให้ได้ลบ5บวกกันให้ได้ลบ2 5มีแค่คู่เดียวคือ5กับ1ครูว่า5น่าจะอยู่นี่1น่าจะอยู่นี่ติดลบก้อนนี้เยอะกว่าเป็นลบอันนี้เป็นบวกลองเช็คดูนะคะ 3n คูณกับ1ก็เป็นบวก 1n ใกล้คูณใกล้คือลบ 5n บวกกันได้เครื่องหมายต่างเหลือ 2n แล้วก็เครื่องหมายตามเลข5เท่านะคะเท่ากับตัวกลางพอดีเลย ใช้ได้นะ พอเช็คแล้วว่าได้ปุ๊บเราก็จะได้ว่า 3n ลบ5เท่ากับ0หรือ n บวก1เท่ากับ0ก็จะได้เป็น 3n เท่ากับ ตอนแรกลบ5ใช่ไหมก็เป็น0บวก5กับ n เท่ากับ0บวก1กลายเป็นลบ1 n ก็จะเท่ากับ0บวก5ได้5 3คูณ n อยู่ย้ายมาหารเลยนะคะลัดเลยนะอันนี้0ลบ1ได้ลบ1ก็ได้คำตอบแล้วนะคะ